ผมขอด่วน
เฮ้ยอย่าอย่านั่นไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ป้องกันป้องกันตัวเองไม่เป็นไร
พี่ไม่ชอบไม่เอาไม่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ปิดบอกให้ปิดก็ปิดไม่เอา
ไม่เป็นไรพี่
ปิดดิปิด
ผมป้องกันตัวผม
ป้องกันเรื่องอะไร
เอ้า
ตำรวจสองคนอยู่มองดูอยู่
แล้วผมประชาชนผมดูไม่ได้พี่
นะมันส่วนบุคคลของพี่เออ
แล้วเราผมส่วนบุคคลป่ะพี่ผมทำอะไรผิด
แล้วเราใส่หมวกไหม
รถไฟฟ้าพี่
ไม่ใช่แล้วพี่พูด
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ประเด็นเนี่ยคนอื่นเขาไม่ใส่หมวกไงเนี่ย
อ้าว
อ่ะเนี่ยพี่ดูอ่ะเนี่ยคันนี้ไม่ใส่หมวกอ่ะ
เองไปอ้างงั้นได้ไงพี่พี่มีกี่คน
อ่ะ พี่พี่เกียร์เขาอยู่หลังผมพี่มาผ่านเขามาก่อน
นะ อ้าว
พี่ถูกไหมพี่ผ่านเขามาก่อนผม
ตำรวจต้องดูดูคนไหนมีเออ
พี่เอาเอาพี่รุดอะไรผมมีพี่รุดอะไรผมถามหน่อยอ่ะรอยสัก พี่มองรอยสักเหรอ
มันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไหนถกเสื้อพี่ดูหน่อยไม่มีอะไรเออ
เออพี่ดูอะไรอ่ะ พี่ดูอะไรอ่ะ
ดูกระเป๋าหน่อยเปิด
ดูก็ดูดิพี่ผมไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เปิดดูเปิดดูเปิดดู
ตรวจประวัติผมก็ได้ตรวจเยี่ยมก็ได้
เออพูดดีๆพูดดีๆ
เดี๋ยวต้องไปตรวจโรงพยาบาลนะ
พูดดีๆ นะตำรวจทำตามหน้าที่เนาะเออ
ก็ตามนั้นพี่ก็ตามนั้นพี่ผมไม่ได้ว่าอะไรเหรอพี่ แล้วทำไมผมนึกไม่ได้ ผมทำอะไรผิดที่พี่สงสัยอะไรผมถึงเรียกผมอ่ะผมถามพี่หน่อย
นะตำรวจต้องมีกี่คน
ไม่มีสิทธิ์คนเรื่องอะไรพี่ผมทำอะไรผิดอ่ะ ผมทำอะไรผิดผมถามพี่อ่ะ
เองฟังฟังพี่ก่อน
อ่าครับพี่อ่ะ
ขับรถเนี่ย
อ่าครับ
คุยโทรศัพท์ได้ไหมถือ
อ่าผมจอดพี่ผมจอดแล้วพี่แก
พี่เห็นอยู่เออ
ผมจอดแล้วพี่ ผมจอดแล้วอ่ะ
แล้วหมวกอะไรสวมให้เรียบร้อยนะพี่เตือนด้วยความหวังดี
อ่าผมเข้าใจอันนั้นอันนั้นผมเข้าใจพี่ผมเข้าใจผมเข้าใจแต่พูดถึงอ่ะพี่เรียกผมเนี่ยผมต้องมีผมเซมาผมเมามาอะไรอย่างเงี้ยโอเค
เออ ไอ้มันมันไม่เกี่ยว
อันนั้นอ่ะมันสงสัยได้แต่อย่างผมเนี่ยขับมาเฉยผมไม่ได้ทำอะไรพี่เข้าใจป่ะ
เองเองฟังก่อนดิฟังพี่ก่อนดิ เองฟังพี่ก่อน
อ่าโอเคอ่ะผมฟังอ่ะ
เออ ตำรวจอ่ะ
อ่า
เขาดูออกนะคนไหนสงสัยไม่สงสัย
อ่า ไม่พี่มันดูยังไงมันดูยังไงผมถามหน่อยอ่ะพี่ดูผมถามพี่หน่อยพี่แบบอ่ะพี่ดู
นะ อ่ะ เองลองมาเป็นตำรวจแบบพี่ดิ
ไม่ไม่เกี่ยวพี่พี่ประชาชนผมพี่ก็คนผมก็คน
อ่า
พี่เข้าใจไหม พี่แค่ว่ามีตำแหน่งแค่นั้นเองพี่คนผมก็คน
เองอย่าอย่า เถียงให้ข้างกูดิน้องเออ
ไม่ได้เถียงพี่เราพูดความตามความจริงถูกป่ะพี่
นะถ้าเองทำถูกต้องพี่ก็ไม่ยุ่งอยู่แล้ว
แล้วผมผิดอะไรอ่ะผมถามหน่อยพี่มาเรียกผมเนี่ยอ่ะผมผิดอะไรผมถามพี่เออแล้วพี่มาเรียกผมทำไมคนอื่นพี่ไม่เรียก
เองฟังดิเองฟังก่อนนี่เตือนว่ากล่าวตักเตือน
อ่าผมเข้าใจพี่ว่ากล่าวตักเตือนแบบพี่แทนที่ว่ากล่าวตักเตือนคันนั้นก่อนเพราะว่าเขาจอดหลังผม
เออ อ่ะ เองฟังก่อนนี้แล้วพี่มีกี่คน
อ่า ไม่พี่พี่ขับมาครับพี่เลยเขามาพี่แกพี่เลยเขามาพี่ต้องเห็นเขาก่อนถูกไหม อ่าพูดตามคนพี่เห็นเขาก่อนถูกไหมพี่บอกเดี๋ยวพี่ไม่เห็น
แล้วเองฟังก่อนดิแล้วพี่มีกี่คน
พี่สองคนหน้าคนเดียวผมก็คันเดียว
อ่า
แล้วพี่ลงคันหลังคนหลังคนหลังลงอ่าพี่
วันนั้นวันนั้นตำรวจก็ไม่ต้องทำงานกันอย่างนั้น
เอ้า พี่ทำงานอะไรอ๋อคนเดียวตำรวจสองคนต้องคนเดียวคุมคนเดียว
เองอย่าเถียงเลยน้องนะเออ
พี่ผมไม่ได้เถียงเราพูดตามความจริงเราพูดเป็นหลักเข้าใจปะ เราพูดกันเป็นหลักผมมาโอ้
นะ
ผมไม่ได้กลัวเลยตำรวจผมบอกให้ผมชอบตำรวจขอให้เรียกผมอ่ะ
เองพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆน้องเออ
ก็ผมไม่ดียังไงพี่ผมผมพูดไม่ดียังไงพี่บอกผมดิ
นะ
พี่ผมพูดไม่ดียังไง
แล้วพี่ทำอะไรยังเออ
แล้วแล้วผมทำอะไรยังอ่ะพี่พี่มาเรียกผมเนี่ย
เออ เออ
คนอื่นเขามองผมเนี่ยผมเสียหายเนี่ย
เตือนเตือนสวมสวมหมวกอะไรให้เรียบร้อยเออ
ไม่พี่ก็เตือนเลยพี่จอดรถข้างๆมาเอ้ยน้องใส่หมวกหน่อยพี่ไม่ได้เอ้ยน้องลงเนี่ยตรวจหน่อย อย่างนี้มันไม่ได้พี่อย่างนี้ไม่เรียกว่าเตือนอย่างนี้เรียกเขาตรวจ
อ่ะทำไมไม่ได้
แล้วพี่เรียกผมตรวจเนี่ยคนอื่นเขามองผมเนี่ย
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนั้นก็อย่างนั้นก็ตรวจคนอื่นไม่ได้ดิ
เขาตรวจไม่ได้เขาทำอะไรผิดแต่พี่พี่เรียกตรวจเขาอะ เขาทำอะไรผิดอ่ะผมถามหน่อย พี่ไม่เรียกตรวจเขาอะ ผมถามพี่แค่นี้พอ
มีเหตุต้องสงสัยเข้าใจไหม
แล้วสงสัยเรื่องอะไรผมถามอ่ะสงสัยเรื่องอะไร พี่สงสัยเรื่องอะไรแค่นั้นเอง พี่สงสัยอะไร
เองพูดดีๆพูดดีๆน้องพูดดีๆเออ
นี่ผมก็พูดดีๆพี่เนี่ยไอ้ผมก็ถามพี่เนี่ย
นะ เออ
พี่บอกสงสัยผมถามพี่ตอบว่าสงสัยเรื่องอะไร
นะ ถ้าเองทำถูกต้องสวมหมวกอะไรครบทุกอย่างพี่พี่ก็ไม่ยุ่งอยู่แล้ว
อ่า อ่าผมเข้าใจ แล้วคันพี่แกเขาก็ไม่ใส่หมวกพี่
เองก็ไปพูดถึงท่านอื่นดิ
เอ้าคันอื่นแล้วคันอื่นเขาจอดหลังผมถ้าผมจอดคันเดียวเนี่ยผมจะไม่เถียงเลย
เออถ้าพี่เขาเขาคนไปอย่างหนึ่ง อ่าโอเคโอเคไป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 
อาจารย์พี่
ไป
ผมผม